ตอนที่ 619 เลือดได้สาดกระจายไปรอบทิศทาง ขณะที่ศพมากมายได้กองอยู่บนพื้น ทำให้สถานที่แห่งนี้ดูเป็นขุมนรกก็ไม่ปาน เจ้าสำนักจิวหยางได้แต่ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง ด้วยดวงตาที่แทบจะถลนออกมาด้วยความโกรธจัด พร้อมทั้งกากเลือดออกมาอย่างบ้าคลั่ง หลินเทียน หลินเทียน ไอ้ชาติชั่ว ไอ้ชั่วเอ๋ย ไอ้ปีศาจ ไอ้ระยำ เจ้าไม่ได้ตายดีอย่างแน่นอน สำนักของพวกเขานั้นเป็นหนึ่งใน12สำนักใหญ่ ทว่าตอนนี้กลับถูกทำให้กลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว หลินเทียนได้หันมองกลับไปด้วยสายตาที่ราบเรียบ ก่อนที่เขาจะพูดออกมาว่า โลกเป็นไปตามธรรมชาติของมัน หมุนวนไปตามสัจธรรมทั้ง 3,000 ประการ ซึ่งสำนักของเจ้าต้องการฆ่าล้างสำนักของข้าในวันนั้น จึงได้เกิดเป็นดอกเป็นผลของสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ เจ้าไม่มีคุณสมบัติจะรู้สึกโกรธด้วยซ้ำ สีหน้าของเจ้าสำนักในตอนนี้ดูดุร้ายเป็นอย่างมาก ขณะที่ดวงตาของเขาเป็นประกายเคียดแค้นออกมา เสมือนดังปีศาจร้าย หลินเทียนได้เสยยิ้มออกมาอย่างเย็นชา พร้อมทั้งหันมองไปภายในส่วนลึกของสำนักแห่งนี้ จับมันไว้ก่อนแล้วกัน เขาได้หันไปพูดกับพญานาค ก่อนที่เขาจะเดินผ่านเข้าไปภายในพื้นที่ส่วนลึกของสำนักแห่งนี้อย่างรวดเร็ว ไม่นานเขาก็ไปถึงคลังสมบัติของสำนักแห่งนี้ พร้อมทั้งได้พบกับตำหนักอันกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยคัมภีร์ ทักษะวิทยายุทธและทักษะเทวะมากมายที่กองกันอยู่ เขาได้กวาดตามมองออกไปอย่างไม่สนใจ ก่อนที่เขาจะเดินเข้าไปในส่วนลึกต่อไป ทักษะพันพิษ ทักษะกระบี่ทำลายล้าง ทักษะปีศาจลังไหมเพลิง ทักษะนิรันดร์โบยบิน ภายในส่วนลึกของตำหนักแห่งนี้ มีทักษะเทวะที่เลื่องชื่ออยู่มากมาย ดวงตาของหลินเทียนพลันเป็นประกายออกมา เพราะมันเป็นทักษะเทวะของเขตแดนเจ้าแห่งเต๋า จึงถือได้ว่าเป็นขุมสมบัติอย่างแท้จริง เขาได้โบกมือเก็บพวกมันกลับมาในแหวนมิติของเขา โดยที่ไม่หลงเหลือเอาไว้แม้แต่น้อย หลังจากนั้นเขาก็หันมองออกไปทั่วพื้นที่ด้านหน้า ที่ดูเหมือนว่าจะมีผนึกอะไรบางอย่าง เขาได้หยิบเอากระจกโบราณออกมา พร้อมทั้งอัดพลังทำลายออกไปอย่างรุนแรง ถึงขั้นเรียกใช้การสรรสร้าง และปรากฏการณ์ทะเลความรู้เพื่อทำลายผนึกนี้ คลังสมบัติ เขาได้เดินเข้าไป พร้อมทั้งพบกับเคล็ดวิชาบ่มเพาะที่ล้ำค่ามากมาย ที่ทำให้ผู้คนต้องแย่งชิงกัน แต่ว่ามันไม่ได้ดึงดูดความสนใจของเขาเลยแม้แต่น้อย หากเทียบกับเคล็ดวิชาต่างๆของเขาแล้ว ไม่ถือเป็นอะไรด้วยซ้ำ เพราะมันเป็นสิ่งที่สืบทอดมาจากเจ้าสวรรค์ทั้งเก้าหลังจากที่เก็บพวกมันเข้าไปในแหวนมิติแล้ว เขาก็เดินออกจากตำหนักแห่งนี้ แล้วมองไปยังรอบๆ ก่อนที่เขาจะพบกับตำหนักสัปปยุทธ์หลังจากที่เปิดเข้าไปแล้ว เขาก็ได้พบกับอาวุธมากมาย ที่กองเรียงรายเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็น ดาบ กระบี่ ง้าว โล่ หอก และอื่นๆอีกมากมาย อาวุธนิรันดร์ขั้นปลายมี 3 ชิ้น ขั้นกลาง 11 ชิ้น และขั้นต่ำอีก 23 ชิ้น เขาได้มองออกไปด้วยสายตาที่เป็นประกายออกมาทันที นอกจากอาวุธนิรันดร์เหล่านี้แล้ว มันยังเต็มไปด้วยอาวุธสมบัติระดับสูง และอาวุธสมบัติอีกมากมาย เขาได้เดินออกไปและหยิบกระบี่เล่มหนึ่งออกมา พร้อมทั้งอัดพลังลงไปทำให้รัศมีที่ส่งออกมาหลายกาจเป็นอย่างมาก เป็นกระบี่ที่ดี เขาพึมพำกับตัวเอง ก่อนที่จะเก็บทุกอย่างทั้งหมดไปในห้องแห่งนี้ จนไม่เหลือแม้แต่น้อย เมื่อเดินออกจากตำหนักแห่งนี้แล้ว เขาก็ไปถึงตำหนักอื่นที่เต็มไปด้วยยาทิพย์แก่นอสูรมากมาย หลังจากที่ผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมง เขาก็ได้เปิดประตูตำหนักแห่งหนึ่งเข้าไป พร้อมกับพบว่ามันมีพลังฉีอันเข้มข้นส่งถ่ายออกมาทำให้ร่างกายของเขารู้สึกผ่อนคลาย และหันมองออกไป แล้วก็จะได้เห็นคริสตัลวิญญาณกองใหญ่ที่ถูกเก็บเอาไว้ด้วยทักษะบางอย่าง เสมือนกับภูเขาแห่งอัญมณี ดวงตาของเขาได้เป็นประกายเจิดจรัสออกมาโดยทันที จากการมองของเขาคำนวณแล้วว่ามันน่าจะมีน้ำหนักประมาณ 1.5 ตัน ซึ่งมันเพียงพอสำหรับจะให้เขาตัดผ่านไปยังเขตแดนจักรพรรดิพาระดับที่ 9 เขาได้กำหมัดของตัวเองเอาไว้ ทว่าเขาก็อดส่ายศีรษะไปไม่ได้ เพราะหากว่าพูดกันถึงเรื่องคริสตัลวิญญาณแล้วก็สำนักแห่งนี้มีอยู่น้อยมากๆ ก่อนหน้านี้ไอ้เจ้าหื่นนั่นมันบอกว่า รวมเอาของทั้ง6นิกายอมตะ และของทั้ง12สำนักเข้าด้วยกัน ก็ยังมีไม่เท่ากับตระกูลค้นมังกรตระกูลเดียวด้วยซ้ำ และนี่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ผิดเพี้ยนเลยแม้แต่น้อย เพราะว่าสำนักจินหยางมีอยู่แค่ 1.5 ตันเท่านั้น เขาได้แต่คิดว่าหากต้องการตัดผ่านไปยังเขตแดนจักรพรรดิพาระดับที่ 9 นั้นจำเป็นจะต้องใช้คริสตัลประมาณ 500 กิโล ซึ่งด้วยความสามารถของสำนักทั้ง 12 แล้ว ก็เพียงพอจะสามารถผลักดันศิษย์คนอื่นๆ ให้ไปถึงเขตแดนจักรพรรดิพาระดับที่ 8 ได้เท่านั้น การบ่มเพาะด้วยคริสตัลวิญญาณ หลังจากที่ผ่านเขตแดนจักรพรรดิพาระดับที่ 8 ไปแล้วนั้น มันสิ้นเปลืองจนเกินไป เพราะแต่ละคนล้วนต้องการคริสตัลวิญญาณประมาณ 500 กิโลกรัม ดังนั้นจึงต้องผลักดันตัวเองแทน เพราะว่าแม้คริสตัลวิญญาณจะเป็นสิ่งที่มี แต่มันก็มีอยู่น้อยมาก ทั้ง 12 สำนักสามารถนำออกมาเป็นรางวัลให้กับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ต่ำกว่าเขตแดนจักรพรรดิพาระดับที่ 8 ได้เล็กน้อย ส่วนคนที่อยู่สูงกว่านั้นก็สามารถรับคริสตัลวิญญาณเป็นรางวัลได้ แต่ก็ไม่ได้เอาไปดูดซับและเลือกที่จะเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น คนที่สามารถใช้คริสตัลวิญญาณบ่มเพาะพลังหลังจากเขตแดนจักรพรรดิพาระดับที่ 8 ขึ้นไป จนถึงเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ได้ ก็คงจะมีเพียงแค่3ราชวงศ์และตระกูลค้นมังกรเท่านั้น หลินเทียนได้แต่คิดอยู่ภายในใจ ทั้ง3ราชวงศ์นั้นแข็งแกร่ง และก็เป็นผู้ปกครองสวรรค์ชั้นนี้ ดังนั้นปริมาณคริสตัลวิญญาณที่เขาดองเอาไว้ ก็คงจะมีไม่น้อย ซึ่งนี่ไม่ต้องพูดถึงตระกูลค้นมังกรเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าจำนวนที่พวกมันมีก็คงไม่ได้ไปกว่า3ราชวงศ์ อีกเหตุผลก็มีอยู่เพียงแค่อย่างเดียว ก็เพราะว่าลูกหลานในตระกูลของมันมักจะใช้เวลาอยู่กับการหาคริสตัลวิญญาณ และเส้นชีพจรวิญญาณอยู่ตลอดเวลา แล้วจะไม่ให้พวกมันมีอยู่เยอะได้ยังไงกัน แน่นอนว่าการมีคริสตัลวิญญาณอยู่เยอะไม่ได้แสดงว่าแข็งแกร่ง เพราะว่าขุมพลังที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงนั้น ไม่สามารถประเมินได้ด้วยจำนวนของคริสตัลวิญญาณ เพราะหากเทียบกันจุดนี้แล้วตระกูลค้นมังกรยังห่างชั้นกับสามราชวงศ์อยู่มาก มรดกสืบทอดของสามราชวงศ์นั้นไร้เทียมทาน แถมลูกหลานของแต่ละคนเองก็แทบจะเหมือนมังกรและนกฟีนิกซ์ หลังจากนั้นเขาก็ได้แต่ส่ายศีรษะไป ผางเลิกคิดถึงเรื่องพวกนี้ ก่อนจะหันมองไปยังคริสตัลวิญญาณที่อยู่ด้านใน ดวงตาของเขาพลันเป็นประกายออกมา ก่อนจะเก็บมันกลับไปทั้งหมด เขามีแหวนมิติอยู่หลายสิบวง และสามารถเก็บของพวกนี้ได้มากมาย ถึงขั้นที่สมบัติทั้งหมดของสำนักแห่งนี้ยังเก็บได้ไม่เต็มแหวนของเขาด้วยซ้ำ หลังจากที่ออกไปจากที่แห่งนี้แล้ว เขาก็ค้นหาสิ่งล้ำค่าอื่นๆ เพื่อจะขุดเอามันออกไปให้หมด จนถึงช่วงที่ผ่านไปได้ประมาณ4 ชั่วโมง เขาก็กลับมาหาพญานาคและเจ้าสำนักจินหยางที่นอนกองอยู่กับพื้น เขาได้มองออกไปยังร่างกายของเจ้าสำนักด้วยสีหน้าที่ราบเรียบเป็นอย่างมาก เจ้าทำอะไรลงไป เจ้าสำนักได้ส่งเสียงคำรามออกมา เพราะการที่หลินเทียนบุกเข้าไปยังภายในนั้น มันจะเป็นเรื่องดีไปได้ยังไงกัน ข้าก็แค่แตะต้องบางอย่างเล็กๆน้อยๆ เขาได้ตอบกลับไป แน่นอนว่าเจ้าสำนักก็จะดีว่านี่มันหมายถึงอะไร จึงได้ส่งเสียงคำรามออกมาด้วยความโกรธถึงขีดสุด และดวงตาที่แดงก่ำขณะที่จ้องมองไปทางหลินเทียน นี่เจ้าชิงเอาทรัพย์สมบัติทั้งหมดของพวกเราไปงั้นหรือ ไอ้หลี่ยำไอ้โจรชั่ว หลินเทียนได้ยิ้มตอบกลับไปเล็กน้อย และไม่ได้ตอบอะไรกลับไป เขาย่อตัวลงที่พื้น พร้อมทั้งมองออกไปและพูดว่า ด้านใต้ยังมีเส้นชีพจรนิรันดร์อยู่ แต่มันถูกผนึกเอาไว้ ดังนั้นข้าอยากรู้ถึงวิธีการปลดผนึกมัน ช่วยข้าหน่อยได้หรือไม่ ที่เขายังไว้ชีวิตมันเอาไว้จนถึงตอนนี้ อย่างแรกก็เป็นเพราะว่าอยากให้มันได้เห็นภาพที่สำนักของตัวเองถูกทำลายลงกับตา และให้มันรู้สึกเจ็บปวดและสิ้นหวัง ส่วนเรื่องที่สองก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการค้นหาวิธีปลดผนึกเส้นชีพจรนิรันดร์ที่อยู่ด้านใต้ เพราะหากว่าเขาสามารถดูดซับพลังจากมันมาได้ ก็จะสามารถตัดผ่านไปยังเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ได้อย่างสบายๆ ร่างกายของเจ้าสำนักได้แต่สั่นสะท้านไปด้วยดวงตาที่แดงก่ำ เพราะว่าหลินเทียนนั้นมันต้องการจะเอาแม้กระทั่งเส้นชีพจรนิรันดร์ทั้ง 12 เส้นจากเขาไป อย่าได้หวังไปหน่อยเลย ชายวัยกลางคนได้ส่งเสียงออกมาอย่างดัง แน่นอนว่าหลินเทียนไม่ได้ประหลาดใจกับคำพูดเหล่านี้สักเท่าไหร่ เพราะหากว่ามันกล้าบอกออกมานี่สิจึงจะน่าประหลาดใจ เขาได้หันมองออกไปทางพญานาคก่อนจะพูดว่า ค้นทะเลความรู้ของมันซะ แน่นอนพญานาคนั้นรู้ดีว่าหลินเทียนต้องการตรวจสอบทะเลความรู้หรือความจำของอีกฝ่าย เพื่อหาวิธีปลดผนึกนี้ทำให้ดวงตาของมันส่งประกายแสงสีดำออกมาค้นทะเลความรู้ของเจ้าสำนัก และทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถพูดได้แม้แต่น้อย และทำได้เพียงแค่จ้องมองไปยังทิศทางของหลินเทียนด้วยความโกรธและหวาดกลัว หลินเทียนยังคงแสดงสีหน้าราบเรียบออกมา ขณะที่หน้าผากของเขาได้เปล่งประกายแสงออกมา พร้อมทั้งส่งจิตสัมผัสเข้าไปภายในทะเลความรู้ของฝ่ายตรงข้าม มันเป็นทะเลความรู้ที่กว้างใหญ่เป็นอย่างมาก และเขาก็ได้ค้นหาร่องรอยของสิ่งที่เขาอยากรู้ ทว่าตอนนี้สีหน้าของเขาก็แปรเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง หลังจากที่เขาได้สัมผัสเข้ากับอักขระลึกลับที่ส่งความรู้สึกเย็นเยือกออกมา ตาประทับทำลายล้าง รีบถอยออกไป เขารีบถอนจิตสัมผัสของตัวเองกลับมาอย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งส่งความคิดให้กับพญานาค แล้วพุ่งออกไปจากที่แห่งนี้ในเวลาเดียวกัน และมันเป็นตอนนี้เองที่เจ้าสำนักได้ส่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างดัง ก่อนที่ร่างกายของเขาจะระเบิดออกเป็นชิ้นๆ หลินเทียนที่มองออกไปได้แต่รู้สึกขนหัวลุก ดูเหมือนว่ามันจะตั้งใจให้เป็นเช่นนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เขาได้แต่กลด่าออกมา เพราะสำนักทั้ง 12 สำนักนั้น เส้นชีพจรนิรันดร์จึงถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และการที่จะปลดผนึกมันก็เป็นความลับต้องห้าม จึงได้ตีตาประทับทำลายล้างเอาไว้ ซึ่งหากว่ามีใครคิดจะแพร่งพรายความลับนี้ออกไป ก็จะส่งผลให้ตาประทับเริ่มทำลายตัวเอง ซึ่งหากว่าในเวลานั้นมีคนกำลังฝืนตรวจสอบจิตสัมผัสอยู่ ก็จะโดนลูกหลงไปด้วยทำให้ตกตายไปทั้งคู่ แน่นอนว่าหลินเทียนเองก็รู้จักมันมาจากไปเฉียว ดังนั้นหลังจากที่เขาตรวจสอบทะเลความรู้ของอีกฝ่ายแล้ว เขาจึงได้ระมัดระวังตลอดเวลา ไม่อย่างนั้นก็คงได้ตกตายไปพร้อมๆกับมันแล้ว